ฟ้า ดิน หินฟ้าดินหินหิน
อ้าว
เอา
ผิดเป็นตบมือ
โอ้ ไม่ได้เรื่องดูผู้ชายดีกว่าดูผู้ชายดีกว่า
นะผู้ชาย
ฟ้า ดิน หินฟ้าดินหินฟ้าดินหินสุดยอด ดูผู้หญิงบ้างดูผู้หญิงบ้างดูผู้หญิงฟ้า ดิน หินฟ้าดินหินฟ้าดินหินหิน อะไร ผู้ชายชี้ไปทางผู้หญิง จำไว้นะ ทำแบบนี้ จึงจะเรียกว่า ทำถูก จำไว้ แล้วทำตาม
อายเขาไหมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายเขาไหมเนี่ย
อายกว่าไหมทำผิดอ่ะ
อ่ะ
เอาใหม่แก้ตัวใหม่ฟ้า
เอาพระ
ดิน หินฟ้าดินหินฟ้าดินหินหิน เฮ้ยยังผิด
แล้วยังไงนะครับ
เอ๊ยังไงผู้ชายทำให้ดูตัวอย่างสิฟ้า ดิน หินฟ้าดินหินฟ้าดินหินสุดยอด
พระอาจารย์โกงไหมพระอาจารย์โกงนะ
พระอาจารย์
ลำอะไรพระอาจารย์ลำอะไร
ลำเอียง ลำตรงก็ไม่สวยอะสิ
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวพระอาจารย์
ลำตรงๆสวยไหมเนี่ย มันต้องลำเอียงถึงจะสวย ใช่ป่ะ <laughs> พระอาจารย์ที่ให้เล่นอย่างนี้เพราะอะไรจะบอกว่า